อุ้ย นี่ไม่มีใครอยู่บ้านจริงมากหรอพี่กลัวแม่มาอินนี่
ไม่มีใครอยู่บ้านเมย์ไปเล่นแข่งกับป้าข้างบ้านน้องสักพักได้โทรกลับ
แต่ว่านี่เราก็คบกันมานานเลยนะ ใช่ต้องยกกันมาแบบนี้
ก็ไม่ได้ยกอะไรขนาดนั้น แม่ก็รู้ว่าเราสองคนคบกันแต่ถ้าแม่รู้ว่าเราสองคนมาห้าหรืออยู่ด้วยกันนั้นแม่คงไม่โอเคแล้ว
พี่ก็อยากให้แม่เปิดใจมั่งนะพี่ก็อยากมาหาน้องแบบที่แม่รู้ได้พาน้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
รอให้แม่เปิดใจสักนิดนะ
กันก่อนแม่เปิดใจเปิดอย่างอื่นก่อนได้ไหม
ย่ายิกย่าย่า
อีเศร้า
อีเต้าลิกลิก
อุ้ย
เอาแม่มาแต่เมื่อไรอะเนี่ยว่ากับดึก
สวัสดีครับแม่หนุ่ยเพื่อนฝ่ายเองนะคะนี่แม่มาเลยใช่ไหมขนาดเรียนข้อกลับบ้านก่อนนะอีฟ้าไปแล้ว
เชิญมาคุยกันก่อนไอ้แจ็ค
ใช่ใช่ใช่มาคุยกันก่อนไอ้แจ็ค
เฮ้ยเดี๋ยวจับชินตัวให้คืนว่ะ
ก็น้องบอกแม่แล้วไงว่าน้องคบกับพี่แจ็คอยู่
ถึงน้องไม่บอกแม่ก็รู้ว่าคบกันตั้งแต่หมอนึ่งแล้ว
อุ้ยเร็วดีซะด้วย อุ้ย
ถ้าเป็นพนีเธอไปตามพอเธอมาคุยกับฉัน
พอผมตายแล้วครับ
ก็ไปพาแม่เธอมา
แม่ผมก็ตามผัวไปเลยเหมือนกัน
อ้าวแล้วเธออยู่กับใครอะ
อยู่กับยาร่องคนครับ
งั้นก็ไปพายาเธอมาเล่นกับฉัน
อย่าบอกยาผมนะครับกันบอกยาผมยาผมเลยตามผัวกับแม่ไปนี่
ไม่ได้เธอต้องมาข้อลูกสาวฉัน
ว่าผมจะอย่างต่างนี่แม่
ไม่มีตังก็ติดคุกไปเลยข้อห้าบุกรุกแล้วก็พรากผู้เยาว์
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปหาตังค์มาให้แต่ถ้าแม่ไม่บอกก็ผมมีมาข้อควายอยู่แล้ว ขาที่ทอดแต่ได้อะแม่ 5 นี่ 50,000ใช่ไหมแม่
500,000อย่า
ฮะ500,000ผมเงินเดือน9,000นี่แม่ผมมีห้ามาแต่ไหนเนาะ
ไม่มีตังก็ไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก
แต่ผมรักลูกสาวแม่จริงๆนะ
ใช่แม่อย่าพูดแรงตาน้องก็รักพี่แจ็คจริงๆนะ
รักมันกินไม่ได้ถ้าโบโซไม่มีตังค์เลยโซ่อีกินอะไรกันนะแม่ไม่อยากให้น้องไปลำบากไอ้แจ็คมัน
แม่
ก็ได้ครับผมจะไปหาตังค์มาให้แม่รู้ว่าผมรักควายจริง
ถ้ารักจริงเอาแค่ไปห้าตังค์มาเยอะๆเลย
ครับแม่แม่ครับ
เดี๋ยวฝ่าหนังก่อน เป็นผู้หญิงใส่ต่ำตัวบันนีอ่ะ ไม่รักนวลสงวนตัวเหมือนผีมึงมั่งอ่ะปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ผู้ชายเล่นอยู่ได้ ใครเห็นใครก็นินทากันตายเลยแมวหน้าไปไหวไหนอะบันนี้
ฮัลโหลพี่แจ็คน้องก็ตัวแทนแม่นะวันนี้แม่แกคงพูดไปแบบนั้นแหละ
ไม่เพื่อครับพี่เข้าใจแต่พี่จะพยายามหาตังค์มาให้ได้พี่จะไปช่วยให้แม่น้องเห็นว่าพี่รักน้องจริง อันนี้เอวผมยิ้มแล้วใช่ไหม
บ้าเหรอไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีนะพี่นอนเลยนะคนดีครับ
โอเคครับ
อุ้ยอุ้ยเตะแล้วเตะแล้ว เตะนะ
บ้าเลยมึงไอ้เรื่อยเตะนั่งเอ็กเนกูอะ
นี่มึงจิตใจชุกับหลอกกูคนธรรมะทำมวยใต้เพื่อนนี่นั่งเอ็กในซีรีส์เราเพื่อนปกตินั่งสักปีได้ของกู นี่กูเล่นเกมอยู่เว้ย
ไอ้เกมเลยของเราอะ
เกม NDN 114มึงเออเล่นง่ายแล้วตัวเกมมันเมียเล่นหมานัดเล่นได้เตะดีนัดมึงเนี่ย
โอ้น่าเล่นนะเดี๋ยวกันคุยเล่นกันนี่กูต้องทำปัว
เฉยจริงมึงเหยียดแมมนี่เลยแอดไลน์ไปเลย SNDN 114เลยแต่มึงบอกมาจากชงพิเชษพันร้อยมึงจะได้รับโบนัสมาใหม่เลยมึงวะนี่แน่นี่ไม่ต้องโบนัสก็ได้เตะดีนัดมึงเลย
เออป้านยิงว่ะ
อ้าวไอ้แจ็คได้ข้าวไปกินที่ห้องลูกสาวเข้ามา มันปื้มมั้งวะเขาเรียกกี่บาทอ่ะมึง
500,000หนู
ฮะ500,000
นี่กะค่ายลูกเช้าเลยเหรอตกที่เรือบ้านได้เป็นลัง
นี่กูว่าเรียนปลาเบี้ยนี่คนไข้ลูกกินนี่มึงแน่ตาคนขี้จิพานไม่เลียลานเนื้อบุญงุยอ่ะ
อย่าเล่นถึงล้านนะตอนนี้50 บาทติดตัวกูยังไม่มีเลย
เดี๋ยวมึงยอมเพื่อนเหลือไหมกูว่าคุณไม่ตาแม่ยายคนนี้ไม่ป้าน
กูไม่เหลือว่ะกูคบมานานแล้วอ่ะกูอยากคบโตไปนานๆ
แล้วมึงนี่ทำปัวตาหาเส้นไม่ใช่มันน่าหายนะเพื่อน
ไอ้มึงเจอกูตีดอะความพยายามอยู่ที่ไหนอัน
ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
เนี่ยมึงต่อตัดต่อเพื่อนอะไรล่ะเนี่ยเพื่อนพอมีกำลังใจมึงก็ตัดต่อนะ
เดี๋ยวมึงกินเล่ตางาเช่นมันจะห้ากันยังไงนี่กูวันนี้ตางเจอต้มยังไม่มีเลย
แน่มากไหมพี่แจ็ค
ไม่มาครับเล่นหน้าน้องก็ชื่นใจเลย
นี่ตังในบัญชีน้องยังอยู่20,000น้องจะช่วยพยายามให้อีกแรงนะ
เออบ้าเลยเจ๊เปียวตั้งน้องไปมันน้อง
ไม่พลื้อเอาไปตาเราก็มั่นกันสองคนน้องแย่บีปล้ำอยู่คนเดียวพลื้อแล้ว อีกอย่างน้องไม่อยากเป็นคนไม้ขันมากแม่ก็ต้องสะเพงเลย
คิดมาเองมึงพี่ไม่ทำไหมพี่รักน้องนะรักจริงด้วยอยากอยู่ด้วยกันตลอดเลย กินข้าวไหม ข้าวมก มึงแต่งความได้เลยเนี่ย
อีฝ่ารับบาน
พี่แจ็คน้องรับบ้านก่อนนะ
โอเคครับ
เร็วๆแคบ
ไอ้สัสทำมานักทุกวันเลยนะมึงนะ จริงจังนะเนี่ยตังกี่ครบเลยเหรอ
เก๋กบเลยมึงอ่ะกูยังอยู่50,000เลยนี่ไม่โดนตันไหมแล้ว
เอามึงเหรอกูไอ้โตหุ้นกันคนเบื่อหน้า ช่วยมึงนะเว้ย กูจะได้แค่นี้จริงๆเดี๋ยววะ
หนูเอ้ยทันไหมวะ หรือวะ กูไปค่ายใจระข้างวะเพื่อได้200,000
ไอ้สัตว์มึงอย่าสิ้นคิดขนาดนั้นเลย
ไอ้เจ๊กมึงเอากันนี่ละกูวะมึงหลงกาไปแล่งเลยวะผมยังอยู่แถวนี้ ตอนนี้ไอ้หลุดท้าผมไม่กูว่าใจเละใจไปเลยพอมันเพิ่งห้าไม่ทันมึงเลย50,000กับมาเส้นมันต่างกันไกลนะเว้ย ลงแล่เชื่อกู
เออลงไหนก็ได้วะ ไม่น่าไปไปเจ็บแล้ว
ไป กลับบ้านกูไป ไอ้ทำมันนักทุกวันเลยมึง
ธรรมดาเลยเมีย แม่ครับนี่เงิน80,000ผมหามาได้แค่นี้ที่เหลือผมปล่อยพ้นได้ไหมแม่
เธอให้ลูกสาวฉันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะมาข้อพ่อนเป็นเดือนเดือนเธอลองไปท่ามสมัยไทยเล่ตาที่นั่นเขาให้พ่อนไม้เมียนั้น
ผมก็พยายามทุกวิธีทางเลยครับแม่แต่ผมได้มาแค่นี้
ถ้ามีปัญญาห้าได้แค่นี้มาทางไหนก็ลบไปทางนั้นเลยไป
แม่ครับแม่
ฉันมีลูกสาวคนเดียวเชิญ
ไปเจ๊กไปแข่งก็ไม่ให้ครับไป
แม่ถ้าแม่พี่แจ็คมันกับนอนน้องจะหนีตามพี่แจ็คแล้วนะแล้วอีกอย่างน้องคบกับพี่แจ็คนานแล้วด้วยน้องไม่อยากเรือไม่กับใครแล้วนี่แม่
ใจเย็นๆก่อนตาลูกที่แม่ให้พี่แจ็คลบไปเพราะแม่จะให้พี่แจ็คไปตามยามาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะได้รู้จักกัน
ฮะ
ฮะ
นี่แม่ผมมันกับกว่าแล้วครับ
ใช่เลยที่ฉันให้เธอไปห้าตังมาเนี่ยฉันไม่ได้อยากได้หรอกฉันแค่อยากเห็นความตั้งใจของเธอถึงได้มาฉันก็ยกให้พวกเธอไปตั้งตัวอยู่ดี
ขอบคุณครับแม่
ฉันก็ได้อย่างได้ไหม ช่วยดูแลลูกสาวฉันให้ดีที่สุดเวลาทะเลาะกันก็อย่าถูกตีมันเพราะฉันเลี้ยงมันมาฉันไม่เคยตีมันเลยเธอรับปากกับฉันได้ไหม
ได้ครับแม่ผมสัญญา
นี่อะไรกูอะไรปลาเบี้ยคนไม่แก่เงินเก่งเงินโหลดจ้างไม่เคยค่ายกินเก่งเก่งมัน หนึ่งไม่โป้
มึงอะไรกูเล่นกับเป้
ไอ้เสือ มึงนี่นะ
ขอโทษครับ
ไปเลยไป
ไปกินข้าวใช่ไหมลูกจีนร้อยนะวะ
เก็บเลยไป
ผมไปกินข้าวเดี๋ยวก่อนนะ
เชิญเชิญเลย นะ ลบไปเลยวันเลยไปวันที่9เดือน9อ่ะวันดี
ได้เดี๋ยวผมบอกยาให้ครับ
โอเคไหม
นี่เจ๊ก็มีเกวนได้มันกันไปแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเราตั้งเป็นไงวะ
มันเลยตอนนี้เรามีมั้งวะ
อุ้ยต่อไรไง
น้ำโซดนะ
เล็บเรือ
จีบตา
ไม่เอานี่
เดี๋ยวลบก่อนดิ สเปคนกเวทเลยนี่จิบยีจิบลานกันดารถอยู่ดีดิ จ้ะจีบนะ
เอาชื่อของคุณนะ
พี่จืนนกเวทนะ นกกาคูด
พี่น้องเพชร
นกกาคูด
พี่น้องเพชร
นกกาคูด
พี่น้องเพชร
นกกาคูด